ค่ะ เดี๋ยวมาต่อวิชาภาษาไทยกันเลยนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ใช้แบบฝึกอ่านออกเขียนได้หนึ่งเล่มนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ฝึกอสอนนักเรียนอ่านเรื่องสระไอไม้ม้วนไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะให้นักเรียนมาทบทวนการอ่านนะคะ และอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ หกสิบเก้า นะคะ บทที่ สิบสี่ สระไอ อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ยี่สิบ ม้วน ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี อ่า ต่อนะคะ หน้าเจ็ดสิบนะคะ นอไอใน ในทะเล มีโลมา ในทะเล จอไอใจ ดีใจ ชาลี ดีใจ เขาจะไปทะเล ชาลีจะไปดูโลมากะอา ดอไอใด สีใด ชาลีแลดูโลมา ดูซิชาลีโลมามีสีใด บอไอใบ ใบหู ชาลีแลดูโลมา โลมามิมีใบหู อ่า ต่อมานะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ เขาบอกว่านำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันแล้วหัดอ่านนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนักเรียนเขียนคำนะคะ เอามารวมกันนะคะ เขียนชิดติดกันเลยนะคะ ให้เป็นคำใหม่นะคะ อ่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนักเรียนจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนอ่านนะคะ อ่ะ ใน นอไอใน จอไอใจ เห็นไหมคะ เป็นสระไอไม้ม้วนนะคะ ก็จะออกเสียงไอนะคะ เวลาสะกดเริ่มที่สะกดที่ตัวพยัญชนะต้นก่อนแล้วตามด้วยสระนะคะ อ่ะ นอไอใน จอไอใจ ในใจ คำว่าในใจคือก็คือการคิด คิดโดยที่ไม่ได้เปล่งเสียงพูดออกมาค่ะ คิดอยู่ในใจนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ บอไอใบ หออูหู ใบหู นะคะ ใบหูคืออะไรคะ ก็คืออวัยวะที่เราใช้ นี่ อวัยวะที่เราใช้ฟังเสียงนะคะ ใช้ฟังเสียง ใบหูจะอยู่บริเวณนี้ค่ะ นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ สออีสี ดอไอใด สีใด สีใด อ่านว่าสีใดนะคะ คำว่าใดนะคะ คือคำถามลูกนะคะ ส่วนสี สออีสีก็คือสีสีที่เราใช้ระบายนั่นเอง สีเขียว สีม่วง สีฟ้านะคะ ถาม อ่ะ ถ้าพูด ถ้าคำนี้นะคะ สีใดก็คือ คือ คือคำถามนั่นแหละค่ะ ว่าเป็นสีอะไรนะคะ สีแดงหรือสีเขียวนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ นอไอใน คออูคู ในคู ในคูก็คือ คูน้ำ รู้จักไหมคะ อ่า ร่องน้ำนะคะ ร่องน้ำที่เป็นเล็กๆ ที่เล็กกว่าแม่น้ำอะค่ะ ตาม เอ่อ ตาม ตาม ตามร่องสวนนะคะ น่าจะเรียกว่าคูน้ำนะคะ นะคะ ในคูก็คือในน้ำ ในคูน้ำนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ดูหน้า เจ็ดสิบสอง นะคะ ด้านล่างเขาบอกว่าอ่าน หัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีดาวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ นักเรียนอ่านตามนะคะ ดีใจ ใสใส ในใจ เอาใจ ในเตา ในนา ใบหู จุใจ ใดใด ในคู ใบชา ใจดำ ใบโหระพา ในทะเล อ่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ถ้าคำไหนนักเรียนอ่านไม่ได้นะคะ คุณครูจะบอกเทคนิคให้ก็คือให้นักเรียนสะกดคำในใจนั่นเองค่ะ นักเรียนน่าจะจำตัวพยัญชนะแล้วก็สระได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะเรียนกันมาหลายบทแล้วเนาะ อย่างเช่นคำนี้นะคะ ถ้านักเรียนอ่านไม่ได้ทำยังไง ให้สะกดในใจนะคะ ดูตัวดอออกเสียงดอใช่ไหมคะ ดออีดี จอไอใจ ดีใจนะคะ นักเรียนหัดสะกดให้ได้นะคะ นักเรียนจะอ่านหนังสือคล่องขึ้นนะคะ อ่ะ คราวนี้ให้อ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ดีใจ ใสใส ในใจ เอาใจ ในเตา ในนา ใบหู จุใจ ใดใด ในคู ใบชา ใจดำ ใบโหระพา ในทะเล นะคะอ่ะถ้าอ่านคล่องแล้วอ่านได้แล้วนะคะให้นักเรียนระบายสีดาวในสามดาวด้านล่างเลยลูกนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบเรื่องสระไอไม้ม้วนไว้เพียงเท่านี้นะคะการบ้านไม่มีให้นักเรียนฝึกอ่านให้คล่องนะคะคำที่มีสระไอไม้ม้วนหน้านี้นะคะฝึกอ่านให้คล่องนะคะไม่ต้องถ่ายคลิปส่งคุณครูนะคะฝึกอ่านอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ